อ่าสวัสดีครับผมร้านอ่าทองหล่อโมดิฟายครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวครับผมรีวิวส่งงานครับผมรีวิวส่งงานอ่าเป็น power เป็น power Class D ครับผม power Class D เอ่อ Platinum X เจ็ด เจ็ดพันวัตต์ครับผมตัวนี้ตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่ ตัวใหญ่แปดมัดครับผมตัวนี้แปดมัด พอดีลูกค้าลูกค้าส่งมาโมครับผมตัวนี้ body เดิมก็ ก็ขับ sub ครับผมมาโมเป็นเป็นขับกลางแหลมครับผมตัวนี้ลูกค้าจะนำไปขับกลางแหลม ใช้ตัวเดียวครับผมใช้ตัวเดียว ใช้ตัวเดียวขับแหลมด้วยแล้วก็ขับกลางด้วยครับผมไม่ได้แยกอ่าไม่ได้แยกอ่า ขับแหลมต่างหากครับผม เดี๋ยวก็ทำการโมเสร็จเรียบร้อยครับผมทำการโมเสร็จเรียบร้อย ก็พร้อมที่จะ test เสียงครับผมเดี๋ยวมาฟังกันว่า อ่า Class D เวลา เวลาเรามาโมขับกลางแหลมอ่าไม่ได้แยกแหลมออก อ่าแหลมจะออกใสสักแค่ไหนครับผมอ่าวันนี้ก็ มาลองฟังกันดูครับผม วันนี้ผมจะเปิดผ่านอ่าโทรศัพท์ครับผม โทรศัพท์ตรงๆครับผมไม่ได้ผ่านปีครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูว่า อาจจะไพเราะอ่าสนอหูอ่ากินใจสักแค่ไหนครับผม สำหรับอ่า Class D มา อ่าขับเบส มาแปลงเป็นอ่าขับกลางแหลมครับผมเสียงจะหวาน สะอาดสักแค่ไหนครับผมมาฟังกันครับผม
ឆ្នាំមុននាងបានជួបនឹងបងម្ដងច្រើនខែកន្លងបងបានជួបតែស្រីពើ ទឹកភ្នែកសោការំភឹងអ៊ីណាហើយនៅនាងចាំមើលផ្លូវបាត់សូដូចពាក្យសន្យា คืนหนึ่งม่วงบานตระการย้อยกิ่ง คิดถึงจริงๆอยากอิงนุนตักนานนาน คำรักรักพี่ ไม่มีไกลจากความจำฉันไหนยายเธอไม่จำลืมคำที่บอกรักกัน ยุบเอ๋ยยุบยวนเนียงอวนมือเปล่า សពថ្ងៃកណងកំពីរាត្រីនាងសែនអាឡ័យស្នេហាយុគអើយយុគបាត់សងានសង្សារអយខ្ញុំរំពឹងណណាក្លៀតចន្ទ្រាឃ្លាតឆ្ងាយเดือนดับ ลับลงน้องคงคอยเกิดคอยหาเพียงเธออยากเจอล้นเออดวงใจ จะร้ายก็ช่างไม่ช่างแน่เดชใคร จะรักรักเธอกว่าใคร ต้องตายถ้าไม่มีเธอ
ก็ขออ่าจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์อ่าก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาอ่ารับฟังอ่ารับชมครับผมขอบคุณครับ